อันนี้หลังจากที่เราไปทำบุญมานะครับ ก็เจอน้องลิง เจี๊ยกๆนะครับ เขาก็เดินริมแม่น้ำโขงนะครับผม
ชมเลย
นะครับ เป็นภาพที่หาชมยากมากนะครับ ลิงเดินตามสันเขื่อนนะครับผม เดินตามระเบียงเขื่อน เพื่อจะไปไหนของเขานะครับ ดูนะครับผม เป้าหมายของเขาคือที่ไหนครับ สุดตรงนี้เขาจะโดดลงด้วยยังไงนะครับ ครับ ไปแล้วครับผม ไปเลยนะครับ
ไปต่อเฮ้ย
ไปอยู่บ้านด้วยกันไหมจะไปปีนมะพร้าวนะครับ
อื้อหือ
เรื่อยๆนะครับจอไปเรื่อยนะครับ
พอขี่ไปจนสุด
เอ่อผมว่าน่าจะมาจาก มีคนไล่มา จะกล้าไปไหมเพราะมีคน นั่งอยู่ศาลานะครับ <coughs> เขาคิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือเปล่า เฮ็ดเบียง เจ้าของหวย ถ่ายรูปเบิ่ง <laughs> ครับแล้ว ไปสิไปใช้ต่อไปแม่ลูก
ไปต่อเฮ้ยไปต่อไปต่อ
ถ่ายวิดีโอเบิ่งน้ำ <laughs> จัก ของผวย ฮะมาได้เฉย โอ้ หมอถ่ายรูปซื่อๆ
โอ้ยสงสารกลัวจะโดนหมาไล่
อืมมันมีหมาข้างหน้า
มาแต่ดอนกำโอ้
มีไก่ด้วยอย่าไปเฮ็ดไก่มันไหนลูก
นะครับ ตอนนี้
เจอกับเพื่อนหมาเพื่อนหมา
ไม่รู้เขามาจากไหนนะครับ
เฮ้ย
หลบไก่นะเขาก็ไม่ทำอะไรนะครับแต่ว่าจะไม่ค่อยสู้กับหมานะครับ
อืม อืม
เจี๊ยบมันลองเจี๊ยบ
มันกัดแท้ๆเด้อ
ระวังมันได้ลิงหน่อย น่าสง ไล่หมามาหยัน
มาแต่แม่มาไล่น่ะ <laughs> โอ้ยลูกจะสิกัดกันที่ยังเจ็บได้ถ้าลิงกัดนะ
อย่าไปกัด
ตอนนี้ก็ สู้กับน้องหมานะครับ
เราไปช่วยอะไรไม่ได้เนาะ
ก็จริงๆแล้วหมาอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะครับ ไอ้หมาเนี่ยมันไม่รู้เรื่องลิงเขาจะไปของเขานะครับ คือถ้าได้กัดแล้วลิงไอ้หมาแพ้นะครับ เห็นไหมครับ ลิงเขาไปได้ทุกที่นะครับ ปีน ทีนี้ก็คงลงมาไม่ได้เพราะคงอยู่ต้นนี้นะครับ ต้นจามจุรีนะครับ
ไหนเป็นอะไรจ่อน้อย
ไหนอยู่ไหนละ
จ่อแอบแล้ว
ไปไปอีกมันอยู่ใต้หลังคา
นั่นไง จ่อบักหมาโว้ยกลับบ้านต่อ
ขยะยังลอยอยู่เต็มท้องท้องน้ำ
ที่หลังคา
จ๋อ
ที่หลังคา
จ๋อไปไม่ได้
พูดอะฝีมือเลย
เก่งขนาด
เชี่ยวอยู่ว่ากล้วยนะ มึงสักวัน
อุ้ยแบบเก่งดิเฮ้ยมามา
อืม
เจ๊กเจ๊ก
อย่าเพิ่งอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขนมปังมาด้วย
มันโดดใส่มือเลย
เอาก็โยนให้มันไง
หมาเนี่ยครับ
มันไม่ได้มา
หืม
แกะมา
มาแล้ว
เอาแกะ นี่เดี๋ยวหมา
หืม
ไป
บ่ได้กินดอกแบบนั้นนะ
มาว่าไม่รอดแน่ๆตรงสะพานทางนู้น
ไปมากินกล้วยบางนั้นครับ
ดูก่อนดูก่อนดูจนมาสุดทาง
นะครับ เอ่อลิงนะครับผม ไต่ตามริมเขื่อนนะครับ
เฮ้ย
ไปลูกไปสิไปใส่น้อ
เออ โอ้ย
เหนื่อยบ่ ที่สิไปหากันอยู่ผมบ่ อยู่ศาลปู่เจ้าอุปหาสผมบ่
โอ้ย เดี๋ยว
ได้ลูก สิไปใส่
มีหมักกะทันอยู่ข้างหน้าเด้อสิกินกินได้เด้อหมักกะทันค่ะ
ถ้าจะให้มันต้องรีบ